ยิงมันเองมาเอาแม็กเอาลูก
ไม่เห็นไม่เจอมันเหรอ
หลังโรงพยาบาลอ่ะดูดิ นั่นน่ะ
ตายตาย
โอ้ยเหี้ยเอ้ย แม่งยิงไม่โดนทีมอีกแล้ว
มันตายยัง
ยัง
เฮ้ยกูจะตายยิงกูไหมเนี่ย
เออแม่งยิงทีมตัวเองว่ะโอ้
ใครยิงผมเนี่ย
แม่งยิงทีมตัวเองไอ้สัตว์ ตายตาย
ตายไอ้สัตว์มึงไอ้เหี้ยมันชื่อแองเจิลอะไรหรือเปล่า
เฮ้ยไอตัวนั้นแหละ
แองเจิลมีแต่ shotgun เนาะ
แองเจิล
อยู่บนเถาวัลย์เปล่าใครอยู่บนเถาวัลย์อ่ะใครอยู่
ตายตายมันตายละผมจับจอเลย
มันตายแล้วใช่ไหม
เฮ้ยโดนยิงโดนยิง
ไง
เขาสั่ง safe ไหน safe
เจอแล้ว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 
หลามจี
กดไฟไป
หลับหลับ
หลับใครหลับ
มันหลับ เห็นไหมมันยิงละ หงายหลังเลยสัตว์
มันอยู่ไหนวะสีแดงอ่ะ AWX อ่ะ AWI ไฟอ่ะ damage 108อ่ะ
ไอ้เนี่ยนะ
เออ damage 108อ่ะ
เจอแล้วแคนฟ้ามันอยู่ตรงหินเยอะๆอะ มัน
ที่แคนว่าอะไรวะแคนฟ้า วัด
ที่มีสไนอ่ะ
มันข้ามถนนไปแล้วมันไปตรงที่รถจอดกันเยอะๆอะก่อนจะถึงเมืองเควิวอ่ะ ไอซูเปอร์สกิลอ่ะมันเอาตัวใหม่เข้ามา
แล้วมันจะเข้าบ้านแดงไหม
มันหลบอยู่หลังรถว่ะ
คุณยิงได้ไหมล่ะ
ไม่
X X X 3
ตายเอ้าไม่ตายตายตายสองนัดตาย
3อยู่เหรอ
ตายแล้วตายแล้ว
อยู่
ซูเปอร์สกิลตายแล้วมันเอาตัวใหม่เข้ามานี่หว่า ไม่ต้องกลับมาล้างแค้นชัวร์เลย
รู้ได้ไง ว่ามันเอาตัวใหม่มา
ดูตีนเขาตีนเขา
ไหนวะ
โอ้มันสร้าง barricade ไม้เห็นไหมเห็นไหมบนตึกไม้อะลองส่องดินั่นน่ะบนตึกอะนั่นน่ะมีคนส่องอยู่อะ
มันเนี่ยมันอยู่ตีนเขาเนี่ยมันอยู่ตีนเขามาฆ่ามันหน่อย มันอยู่ตีนเขาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยฆ่ามันดิ กูไม่มีกระสุน กูไม่มีกระสุนนี่
ฝั่งนู้นมันยิงอยู่อะ
แต่กูไม่มีกระสุนนี่ มันวิ่งไปแล้ว มันวิ่งไปละ หลับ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 
ตอบนะ
นัดสุดท้ายเลย เหี้ย
ขอบคุณ
ฉันมอบให้เธอ
นัดสุดท้าย
อีกคนนึงมันอยู่ด้านน้ำเงินอ่ะ
เรานัด ขึ้นมาตรงไหน
ตึกอ่ะ
ฆ่ามันดิ
เห็นปะน่ะวิ่งอยู่อ่ะ
อ๋อมันไปตรงบังเกอร์แล้วใช่ไหม
เออ
ทำไมไม่ฆ่ามันเมื่อกี้อ่ะ
เดี๋ยวดิมัน
เฮ้ย
บังอยู่
จะให้หน่วยบางระจันไปไหม
ไปเถอะ
บางระจันมีสกา100 นัดอยู่แค่เนี้ย
เออวิ่งขึ้นไปอ่ะแล้วก็บักแล้วไล่ยิงแม่งเลยเดี๋ยวผมซับให้ถ้ามันยิงคุณอ่ะ อย่าลืมปักหวาดด้วย ปักแล้วก็รีบถอย
รู้สึกว่าตามเมื่อกี้ผมปักล้อมแมทเลยนะ
เออเหอะนะตอนเนี้ย
มันไปอยู่ตรงไอ้น่ะอะไรที่มันเป็นไม้อ่ะ
โลไม้บาริเคด
มาริเคต
บาริเคดสิไปขวาขวาถ้ามองตรงตึกอ่ะ
อ๋อเห็นอยู่มันมีชี้โดเดอยู่อ่ะยิงทิ้งเลยก็ได้นะ
เห็นอยู่ กระเป๋าใหญ่ใช่ไหม เออยิงโล่ไม้ทิ้งเลย
ยิงได้ยิงทิ้งเลย
คุณยิงไปเลย
ยิงเลยก็ได้ไหมล่ะ
คุณนาเบสยิงไปเลยเดี๋ยวผมไอ้นี่ให้
เนี่ยโดดแล้ว
ยิงให้มันแตกเลยนะ
เฮ้ยเนี่ยมันยืนอยู่อ่ะมันยืนอยู่อ่ะมีคนเกิดปะ น่ามีคนเกิดนะ
ตายตายตายผมฆ่ามันแล้ว
เฮ้ยมีคนเกิดอยู่บนนั้นน่ะ ไม่เห็นหรอ
เห็น
ไอ้นั่นตายแล้วใช่ป่ะ
ไอ้เสื้อแดงใช่ไหม
เออมัน
มันตายแล้วมันตายแล้วไอ้ตัวที่
เพิ่งเกิดปะ เอาหรอ
กระเป๋าใหญ่ไม่ใช่ไอ้แต่ตัวเสื้อแดงยังไม่ตายใครยิงเนี่ยใครยิง
เฮ้ย มันมีอีกคนนึงอะยืนอยู่บน
เออเห็นอยู่
ออกไปแล้ว ไอ้นั่นออกไปแล้วไอ้ที่คนยืนโดดอ่ะ
เออ แม่งเฟี้ยวอ่ะ
ยิงโล่ไม้ทิ้งเลยยิงโล่ไม้โล่ไม้ทิ้งเลยโล่ไม้อ่ะยิงเลยทิ้งเลย
ไอ้ใครยิงวะ ใครยิงอยู่อ่ะ
ผม กูไม่ยิงทิ้งแล้วเปลืองกระสุนว่ะ
ยิงตรงไหนอ่ะ
ยิงโล่ไม้อ่ะมัน